มดข่าวพาเพลิน สวัสดีครับ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะครับทุกคน พรพรรณ กัปตันวอลเลย์บอลหญิงไทย เปิดใจหลังผ่านเข้ารอบ 8 ทีมสุดท้ายในศึกเนชั่นลีกครับ วันที่ 6 กรกฎาคม 2565 หลังจากที่ทัพนักตบสาวไทยเดินทางถึงประเทศไทยเรียบร้อยแล้ว หลังเสร็จสิ้นภารกิจการแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีกสัปดาห์ที่ 3 ณ ประเทศบัลแกเรีย โดยมีนายสมพร ใช้บางอย่าง นายกสมาคมวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย เดินทางมารอต้อนรับอย่างอบอุ่น หลังจากผ่านเข้าไปแข่งในรอบก่อนรองชนะเลิศ ร่วมกับสหรัฐอเมริกา บราซิล อิตาลี จีน ญี่ปุ่น เซอร์เบีย และตุรกีครับ นับเป็นประวัติศาสตร์ของทีมชาติไทยที่เข้าสู่รอบ 8 ทีมสุดท้ายได้เป็นครั้งแรกในรายการแข่งขันเนชั่นลีก ล่าสุดชมพู่ พรพรรณ เกิดปราชญ์ กัปตันทีมชาติไทยมือเซตอันดับหนึ่งของรายการเปิดเผยว่า สำหรับบรรยากาศที่ผ่านมาตั้งแต่สนามแรก จนถึงสนามสุดท้ายยอมรับว่ามีความกดดันอยู่บ้าง เนื่องจากเราห่างหายจากการแข่งขันระดับนี้ไปนาน จากสถานการณ์โควิด-19 รวมถึงเมื่อออกไปแข่งขันในนามประเทศไทย ย่อมมีความคาดหวังและเป็นแรงกดดันเล็กๆ ซึ่งเราพยายามตัดมันออกไปเพื่อเล่นให้เป็นตัวเองได้มากที่สุดครับ แต่เมื่อผ่านสนามแรกไปแล้ว เราทำผลงานได้ดี ความกดดันเหล่านั้นมันก็หมดไป และพอได้เล่นในสนามแรก เราได้แสดงศักยภาพของตัวเอง ทำให้เรารู้สึกดี หลังจากสนามที่ 2 เป็นต้นไป เราได้โชว์ศักยภาพของเราได้อย่างเต็มที่ เลยมองว่าทุกอย่างเราทำได้ดี ครั้งนี้ดีใจมากๆ ที่สามารถผ่านเข้าสู่รอบ 8 ทีมสุดท้ายได้สำเร็จ เพราะว่ามันเกินคาดจริงๆ ยอมรับว่าก่อนหน้านี้ก็หวังอยู่ลึกๆ ว่าเราจะสามารถผ่านเข้ารอบได้ ตั้งแต่รู้ว่าเราทำผลงานในสนามแรกได้ดี ก็เลยคิดว่ามันประสบความสำเร็จที่สุด สำหรับการที่เราเจอกับทีมตุรเคีย ก็โชคดีมากๆ ที่เราไม่ได้เจอกับทีมซ้ำที่เราเจอมาแล้ว มันก็เลยเป็นการ challenge อีกว่าเราจะทำออกมาได้ดีแค่ไหนครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะครับ ขอบคุณครับ